ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูเนื้อหาในวิชาการฝึกอ่านภาษาเขมรนะครับ ในส่วนមេរៀន 57 นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ แล้วเราค่อยดูรายละเอียดกันนะครับ มก มค มจ มด มស មហ មអ លខ លប លហ លអ ម្កាក់ ម្ខាង ម្ចាស់ ម្ដាយ ម្ដង ម្សៅ ម្ហូប ម្អម ល្ខន ល្ហុង ល្បែង ល្អី ត្រើយម្ខាង ម្ចាស់ផ្ទះ ម្សៅមី ល្បីល្បាញ ដូចម្ដេច ផ្លែម្កាក់ ល្ខោនសម្ដែងរឿងល្អល្អ ម្ដាយខ្ញុំបេះល្ហុងមកធ្វើជ្រក់ ម្ចាស់ផ្ទះធ្វើម្ហូបទទួលភ្ញៀវ មុខផ្ទះសុភី មានដើមម្កាក់ខ្ពស់ ល្អី ល្ហុង ครับ สำหรับรายละเอียดอันนี้ในบทนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของพยัญชนะซ้อนที่ใช้เป็นพยัญชนะกล้ำนะครับ รายละเอียดก็อยู่ที่หัวข้อ 5.3 นะครับ ในหน้าที่ 71 นะครับ ในหนังสือเรื่องของการอ่านภาษาเขมรนะครับ พยัญชนะต้นเป็นตัว ม กับตัวโมกับตัวโลนะครับ ซึ่งเป็นเสียงอ่อนนะครับทั้งคู่ ก็ไปดูนะครับ มีกรณีส่วนใหญ่นำเสียงแข็งหมดนะครับ ไปดูแล้วกันว่าทำไมมันออกเสียงอย่างนี้นะครับ มีอะไรบ้าง มก นะครับ มค มจ มด มស មហ មអ លខ លប លហ លអ ทีนี้มาดูคำศัพท์นะครับ มะกะก็คือมะกอกนะครับ มะกะเป็นพืชชนิดหนึ่ง ต้นมะกอกนะครับ มะคางแปลว่าหนึ่งข้างนะครับ จริงๆมันมาจากคำว่ามุยคางนะครับ คือพูดเร็วๆมันกลายเป็นมะคาง เหมือนคำว่ามุยดมนะครับ 1 บาท พูดเร็วก็มะดมนะครับ แปลว่า 1 บาทเหมือนกัน มะจ๊ะนะครับ มะจ๊ะแปลว่าเจ้าของนะครับ มะดายแปลว่าแม่ มะดองแปลว่าหนึ่งครั้ง มันมาจากคำว่ามุยดองนั่นแหละ หนึ่งครั้ง พูดเร็วๆก็เหลือแค่มะดองนะครับ มะเซา มะเซาแปลว่าแป้ง มะโฮบแปลว่าอาหาร มะออมก็คือผักอีออมนะครับ อยู่ในทุ่งนาเอามาตำน้ำพริกนะครับ หอมดีนะครับ ละคร ละครก็คือละครนะครับ การแสดงละครนะครับ ละหงก็คือต้นมะละกอนะครับ ละแบง ละแบงแปลว่าการละเล่นนะครับ การแสดงการละเล่น ละไอ ละไอเป็นภาชนะสำหรับใส่ของนะครับ คล้ายๆกับ จะเรียกได้ว่ากระจาด ได้ไหม น่าประมาณนั้นนะครับ สานจากไม้ไผ่ เตรยมะคางนะครับ เตรยก็คือฝั่งน้ำนะครับ มะคางคือ หนึ่งข้างนะครับ เตรยมะคางก็คือ ฟากหนึ่งของแม่น้ำนะครับ ម្ចាស់ផ្ទះก็คือเจ้าของบ้านนะครับ ម្សៅមី ម្សៅก็แป้ง មីก็หมี่นะครับ ก็คือแป้งหมี่นั่นเองนะครับ แต่ในภาษาจีนคำว่ามีนี่แปลว่าข้าวเนาะ จริงๆมันคือแป้งข้าวประ มาณนั้นนะ ถัดมาครับ ល្បីល្បាញนะครับ ល្បីល្បាញ ល្បីก็คือลือเลื่องนะครับ ល្បាញก็อาจจะเป็นคำที่เติมเข้ามา แปลว่าเลื่องลือนะครับ มีชื่อเสียงลือเลื่องนะครับ ដូចម្ដេច ដូចម្ដេចก็มันจริงๆมันมาจากคำหลักคือคำว่ามเด็จเนี่ยแปลว่าทำไมนะครับ ถัดมาครับ ផ្លែម្កាก็คือผลมะกอกนะครับ มาดูประโยคบ้างนะครับ ละครก็คือละคร សម្ដែងก็คือแสดงนะครับ រឿងល្អល្អ เรื่องสนุก เรื่องดีๆ เรื่องสนุกๆนะครับ ละครได้แสดงเรื่องสนุกๆ ម្ដាយខ្ញុំ แม่ฉัน បេះល្ហុង เก็บมะละกอ មកធ្វើ มาทำ ជ្រក់นะครับ ជ្រក់นี่เป็น เหมือนกับผลไม้ดองเนี่ย ไม่ใช่ผลไม้ดอง คือผักดองที่เราเรียกว่าอาจาดนะ เอาไว้กินกับพวกของมันๆนะครับ มันต้องเอาไอ้ของเปรี้ยวๆมาดองกับพวกน้ำส้มสายชูอะไรเงี้ย แล้วก็กินนะครับ มันจะได้ไม่เลี่ยน ถัดมาครับ ម្ចាស់ផ្ទះนะครับ เจ้าของบ้าน ធ្វើម្ហូប ทำอาหารนะครับ ទទួលភ្ញៀវ รับแขก មុខផ្ទះសុភី หน้าบ้านสุพีนะครับ មានដើមម្កា มีต้นมะกอก ខ្ពស់ สูงนะครับ ครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ សូមអរគុណ សូមជម្រាបលាបាទ។